ความรู้ที่ถูกต้องเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการจัดการหนี้แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเราต้องมีคุณธรรมนั้นเป็นเรื่องง่ายมากที่จะใช้ชีวิตแบบคนพอเพียง สำหรับหลักสูตรชีวิตสมดุลชีวิตพอเพียงเนี่ยนะคะก็จะชวนทุกท่านได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ยินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงบ่อยมากเลยแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้นะคะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเราสามารถใช้ในการจัดการชีวิตเราได้จริงจะอาบน้ำจะแปรงฟันจะซื้อโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะทำอะไรรวมถึงเรายังมีตัวอย่างนะคะที่จะอธิบายให้เข้าใจอย่างชัดเจนเลยว่าเราสามารถใช้หลักนี้ในการแก้หนี้ได้จริงๆ ก็ง่ายมากเลยนะคะทุกคนสามารถเป็นคนพอเพียงได้เพียงเรารู้ว่าหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันหมายถึง 2 3 4 Input Process Output คนจะพอเพียงได้เราจะนำหลักนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องเริ่มต้นที่มีความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามขอให้มีความรู้ที่ถูกต้องในเรื่องนั้นแล้วก็มีคุณธรรมที่เกี่ยวข้องที่จะวางแผนที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามถามตัวเองเยอะๆเราใช้ความพอประมาณไหมสิ่งที่เราทำเนี่ยพอประมาณไหมมีเหตุผลไหมเรามีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีไหมเราทำเพียงเท่านี้นะคะผลที่ได้ output มันก็จะมีความสมดุลในทุกมิติในทุกเป้าหมายในชีวิตที่เราต้องการจะไปถึงเพราะฉะนั้นคำถามก็คือกิจกรรมในชีวิตที่เราอยากทำให้มันพอเพียงเนี่ยคืออะไร ถ้าเราอยากแปลงฟันแบบคนพอเพียงเราต้องรู้อะไรบ้างที่จะแปลงฟันนะเราต้องมีคุณธรรมเรื่องไหนที่จะทำให้การแปลงฟันประสบความสำเร็จเราต้องพอประมาณอย่างไรมีเหตุผลอย่างไรมีภูมิคุ้มกันอย่างไรแค่นี้เองค่ะมันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะใช้ชีวิตแบบคนพอเพียงให้มีความสุขได้อย่างยั่งยืนนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลย การจัดการหนี้นะคะหลายคนก็ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนมันก็เริ่มต้นที่รู้อะไรก็ไม่สู้รู้จักตัวเองเราจะจัดการหนี้เรารู้ไหมว่าเราเป็นหนี้เท่าไหร่ก็ไปเริ่มตรงนั้นนะคะรู้ว่าเป็นหนี้เท่าไหร่รู้ว่ามีรายได้เท่าไหร่ที่จะมาใช้หนี้รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่ที่จะลดได้บ้างรู้ว่ามีสินทรัพย์อะไรบ้างที่จะเอามาช่วยในการจัดการหนี้รู้มาตรการรู้วิธีการเพราะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากความรู้ที่ถูกต้องเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการจัดการหนี้แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเราต้องมีคุณธรรม คุณธรรมอะไรที่จะทำให้เราหมดหนี้ได้เราต้องอดทนเราต้องฝืนใจตัวเองเราต้องฝึกปรับพฤติกรรมตัวเองก็ ไม่ใช่เรื่องยากที่จะใช้หลักพอเพียงในการจัดการหนี้พอเราเริ่มต้นได้อย่างถูกต้อง พฤติกรรมในแต่ละวันของเรามันก็จะเปลี่ยนไปตามแผนการจัดการหนี้ที่เราวางไว้นะคะเพราะฉะนั้น ทุกคนจะหมดหนี้ได้ด้วยหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง